ดูท่านี้ โอ้ โอมาโมชินเดรุ โอมาโมชิน โอ โอมา
เอ้า ไอ้
เฮ้ยกูไปหาอพอลโล11เลยเฮีย เฮ้ยเอาเลย เรื่องแห่งมือ
ทำผมดิ
ไม่ผมกูสวยอยู่แล้ว ไอ้กล้องไม่โกงอ่ะ
เฮ้ยนี่มึงโง่ไอ้เหี้ยมึงเหยียบระเบิดทำไม
Get what you want
เดี๋ยวมึงเจอเพลงที่มีงู
เฮ้ย
ถือดื้อดื้อดื้อ
เกือบโดนแล้วดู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 
เพลงที่มีงูเพลงที่มีงู
สัตว์พลาดยึดแม่ไอ้โง่
เพลงที่มีงู เพลงที่มีงู
เฮ้ยทำไมมันป่าวะ มึงกูเดินผ่านไปได้
หูหนวก หูหนวก
เจ๊กระทืบหูขาดเลยอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกับบอล มันจะ
อิสลาม
เล่นงูเหรอไอ้สัตว์ นี่เกิดอะไรขึ้นกับลูกบอล เฮ้ยตัวไหน อิสลาม ระเบิดที่ทำเนี่ยก็สันตะปาปา
อ๋อ
ไม่ได้เหี้ยเลย
เอามาหาว
มึงอย่ามาทำเหี้ยอะไรถามจริง
จะเป่า
พูดมันชัดถ้อยชัดคำเหมือนคนไทยเข้าใจปะ
คนไทยอะนะ
ดูเด็กปัญญา ไม่อะ
อยากทำให้ผมไม่เป็นไม้ถูพื้นสักที
อยาก ฮะกลัว
พระสัตตปาป่า
ทำไมอ่ะ
อะไร
มึงจะทำไมอ่ะ
อ่ะกูพูดต่อแล้ว
มึงอย่าพูดเลยมึงเงียบไปมึงโตเองเนี่ย
ปัญหา เอ้ยแป๊บนึงหยุดก่อนหยุดก่อนมึงเห็นนี่เปล่ามึงเห็นธนูกูเปล่า
ไอ้เคียวที่ไม่ขุด
สลามแม่ง
เฮ้ยเย็ดแม่
อะ อะไร
เกือบร้องไห้แล้ว
ร้องไปดิเรื่องของมึงอะ
รักไม่ใช่ดวง
เออวะ
เชี่ยไม่โดดวะสัตว์
ดาว ที่ส่องแสง
เฮ้ย
แบบ ไม่โดดอะ
ใช่ร้อนแรงดังแสง
อาทิตย์ส่อง
อาทิตย์ส่อง
รักไม่ใช่ยัง
ขับอะไรขับอะไรมึง
เมื่อกี้
ขับพี่อะไรขับพี่อะไร
เมื่อกี้ฝุ่นมันเข้าจมูก
ขอก๊อปหน่อย
โอ้ยแม่งขี้ก๊อป
กล้องขี้ก๊อฟ
เออเห็นว่าเพื่อนตายเลยเด็ก อุ้ย ไอ้ขี้กล้องแม่งปาระเบิดโดนลูกรอบเลยไม่มีอิสลามมาวะ
วิชานินจา เออว่ะไอ้กล้องมึงเป็นอิสลามใช่ไหม
ไม่ใช่
เออว่ะ ขับเหี้ยอะไรสัตว์
ไม่ ไม่
เฮ้ย <laughs> ไม่พี่อะไรวะ
When you get what you want and what
ไม่รู้ เอ้า
you want and what
What you want what you want
you want what you want want want
When you get what you want what you want what you want
อะไรวะ เมื่อกี้มัน
กูดูได้ไม่ทันเลย
เขาบอกว่าเด็กสมัยนี้นะโดนเปิดซิงตั้งแต่ตอนอายุ2 ขวบแล้ว
อ้า
ใครไปทำวะเย็ดแม่ผมยังไม่ขึ้นเลย
พ่อแม่ง <laughs> หัวยังโล้นอยู่เลยอ่ะ
ไอ้ที่
ยังเป็นเด็ก
ยังอยู่ในถุงน้ำข้างอยู่เลยอ่ะ
2 ขวบ
โอ้บอกไม่ให้กระโดดบนเตียง สอง
เดี๋ยวกูจะลองเล่นบาตูก้าปรับใหม่
สาม
เสียงเพลง
เหมือนจัดจานเลยสัส
เสียงเพลงกระจาอ่อน
มีเพลงทำไมวะ
แม่งโคตรลาวกาว
ที่ผ่านก็ได้ทานดิเนี่ย
เสียงเพลงแม่งลาวกาวอะ
มึงได้ดนตรีเป็นไม่ได้
ตึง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 
ยิงหนึ่งตัวแม่งตุ้มตุ้มตายเย่เย่
ตุ้มตุ้มตาย
รู้เปล่ามุกไป
สัตว์เนี่ยไม่มาโดนตีกูดีๆวะ
โอ้ยไม่ใครคุยเลยกูเศร้ากูไปเปิดฟังเพลงดึงก่อก็ได้
ลูกชายเธอรอดไอ้
สามตัวแป๊บนึงแป๊บนึงสามตัว
เอา พอลิง
ไอ้ตัวตกเตียงไปแล้ว
ตกเตียงหัวแตกตาย
ไอ้ตูน
เราเป็นลิง3 ตัวไงล่ะ
กระโดดอยู่
เราเลย
โอ้โอ้
บนเตียง
สู้กันอยู่ใครตกเตียงแพ้
โอ้คอหักตกตาย ลิง3 ตัวกระโดด บนเตียงตกลงมาคอหักตาย พ่อเดินมาพ่อเดินมาตกหัว แต่ก็แปลกดีนะมึงไม่ได้ยินมาจากไหนนะปาก
ตั้งแต่เด็กเลยไอ้เฮีย อยู่ๆโตมากูไม่เปิดฟังหรอกตุนไอ้เฮียนิทานเนี่ย
แล้วมันดูดิโดดอยู่บนเตียงคอหักตาย
เฮ้ยกูฟังนะ นิทานอ่ะ
มาโคอ่ะมึงอ่ะ
คีย์บอร์ดมาโคไอตัวจะเปิดดิ
ลิง5 ตัวกระโดดบนเตียงดีกว่า
ตื้อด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 ื้อ
ดูของพ่ออยู่ของแม่มึงไง
ดื้อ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 
ลิงจ้าตัว
ไปลองวะ
เสียตาย
นิทานเธอรอด ภาพลิงดีอะเดอะกายซองพ่อมึงอะ
ดูผมมันดิ
นี่ลูกลิงเหรอวะไอ้เหี้ย
ตัวเหี้ย ลิงห้าตัว
ตกว่าคอหักตาย
ลิง5 ตัวกระโดดอยู่บนเตียงหนึ่ง
สอง มึงโดดตายสาม
คอหักตาย
เตียงแม่งไอ้คุมเด็กหมดหนึ่งโอ้ย
หนึ่ง
สอง
สาม
ไอ้
ไอ้สัตว์สี่
ไอ้ห่า
ห้า
หก
เจ็ด
ไอ้ยา
แปด
เอ้ย
เก้า
เก้า เอ้
อะไรวะ
ยเก้าไอ้สัตว์
10
10
10
ลิง5 ตัวกันโดดอยู่บนเตียง เฮ้ยไอ้มันเป็นหนึ่งดีโอ้หนึ่ง
หนึ่ง มึงหยุดเถอะไอ้พูดถึงเรื่องลิงห้าตัว
ลิง5 ตัวกระโดดบนเตียง
ที่มันจะกระโดดอยู่บนเตียง
หนึ่ง
หนึ่ง
ตายมึง
สาม
ไปขายไตก็ดีอยู่แล้วเฮียมันเป็นคนเล่านิทานเฉย่
สี ห้า
ไปโดนระเบิดดิวะ
หก
ไป
เจ็ด แปด เก้า 10
สิบ
11
ตายดิวะเย็ดแม่
2 13
เอ้ยหน้าหี
14 15
ทำไมกูลงไม่ได้
16 17 18 19 ตัวกระโดดอยู่บนเตียง
เฮ้ย อย่าเอ่อดิ มึงอย่าเอา
อะไรวะ
อย่าเอามาใส่ไหมที่รำคาญดิ
โอ้โหแบตหมดไอ้เหี้ย
<laughs> เวรกรรมอีดอก
ลิงตกเตียงคอหักตายมันโดนพีถีบแตก
พีถีบแตกอะไรวะ
พี่ทีมแตด ไม่
นี่
ไอพีเป็นดาราฮอลลีวูดไอ้เหี้ย
ลิงหนึ่งตัว ลิง3 ตัวกระโดดอยู่บนเตียง
มันได้รับบทเป็นหนังหุ้มแตกของนางเอก
ไอพี่เหรอ ไปโหลดถังขยะ
อะไรวะน่ะ
trash
อ๋อลิงตกเตียง
เนี่ย เนี่ยคนที่เล่นกาชาไลจะโดนกูทำแบบนี้ไอ้เหี้ย
ดูลิงตกเตียงดิป่ะ
มึงเห็นคนที่เล่นกาชาไลฟ์ป่ะ
ดาวน์ซินโดรม
มึงจะโดนทำแบบนี้
มันทำ screenshot หลายรอบแล้วมันก็โดน screenshot ตัวเอง
<laughs>